ครอบครัวของ Messi อาจกำลังสร้างราชวงศ์ฟุตบอลรุ่นต่อไปอยู่ แบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน Messi เพิ่งออกมาเผยเรื่องหนึ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกไปตามกัน เพราะลูกชายทั้งสามคนของเขากำลังพัฒนาไปเป็นนักเตะที่มีสไตล์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เทียโก้ เด็กชายวัย 13 ปี เพิ่งดังระเบิดในโลกออนไลน์จากการใส่เสื้อหมายเลข 10 แล้วทำประตูได้เหมือนพ่อไม่มีผิด จังหวะเลี้ยงผ่านกองหลังแบบสบายๆ ก่อนจะปั่นบอลด้วยหลังเท้าโค้งผ่านมือผู้รักษาประตู ราวกับเป็นเรื่องหมูๆ คลิปนั้นมียอดเข้าชมเป็นหลักล้าน และผู้คนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่ากำลังดูอะไรอยู่ แต่นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น Messi อธิบายว่ามาติโอวัย 10 ขวบ เล่นไม่เหมือนเทียโก้เลย เขาดุ ด้าน บุกแรง หมกมุ่นกับการทำประตู คอยดักจังหวะใกล้ๆประตูเหมือนเกิดมาเป็นกองหน้าธรรมชาติ พร้อมกับความมั่นใจติดตัวที่ไม่มีวันสอนกันได้ นั่นแหละคือเหตุผลที่มาติโอถึงได้ดีดจนเกินเบอร์ตอนเห็นโรนัลโดทำประตู จริงๆ แล้วเขาเป็นแฟนตัวยงของโรนัลโด แล้วยังมีซีโร่วัย 7 ขวบ ที่ Messi บอกว่าเป็นคนที่ระเบิดพลังได้มากที่สุดจากทั้งหมด เขาเริ่มทำกองหลังขายหน้าในจังหวะดวล